พลอยนะคะฮุนไดพระรามสองทีมบีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเรื่อง เออตัวไฟ ambient นะคะ แล้วก็ไฟหน้าจอนะคะ ว่าปรับเปลี่ยนยังไงนะคะ ลูกค้าสามารถปรับได้นะคะ ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยคอนโซลด้านหน้าค่ะ ก็คือด้วยการกดตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย อ่าตัวนี้นะคะ แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆ จะขึ้น setting นะคะ แล้วก็เข้ามาที่ตัว light ค่ะ โอเค แล้วก็กดโอเคลงไปนะคะ กดโอเคค่ะ จะขึ้น illumination ตัวนี้นะคะ จะเป็นการปรับเปลี่ยน แสงสว่างหน้าจอนะคะ ก็คือถ้าสมมติกลางคืนไฟมันแยงตานะคะ ก็ปรับลงได้นะคะ แล้วก็ปรับขึ้นมาให้สว่างได้ค่ะ ได้ถึง ยี่สิบ เลย อันนี้คือปรับได้นะคะ ถ้ากลางๆก็จะอยู่ประมาณ สิบเก้า ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นมันก็จะอยู่ที่เดิมแล้วค่ะ อีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นไฟ ambient light ambient light ความ brightness ก็คือจะให้มันสว่างเป็นเลเวลนะคะ ก็คือหรือว่าจะปิดก็ได้นะคะ ตัวนี้คือ off ก็คือปิดไปเลย หรือว่าสว่างสุดก็คือเลเวลสี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ambient light color นะคะ มีให้เลือกถึง แปด สีด้วยกัน ลูกค้าจะเลือกแบบสีไหนก็ได้ค่ะ ตรงนี้ ก็จะเปลี่ยนสีเฉดให้ค่ะ ปกติถ้าตามโรงงานตั้งมาก็จะเป็น Ice Blue หรือ Ocean Blue ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ